เพื่อนกบรอเติร์กนะ ได้ทราบข่าวว่าพี่สาวนายป่วยเป็นโรคโควิดแล้วก็หายใจไม่ค่อยสะดวก เรามีเทคนิคนึงที่ช่วยในเรื่องของ การหายใจให้เราหายใจได้ลึกขึ้นยาวขึ้น ก็ขอให้พี่สาวนายหายป่วยจากโรคโควิดโดยเร็ววันนะ เทคนิคนี้เราได้จากอาจารย์หมอท่านหนึ่งซึ่งช่วยให้เราเนี่ยหายใจได้สะดวกขึ้นหายใจได้ลึกขึ้นหายใจได้ยาวขึ้นเพราะเป็นสรีระของร่างกาย เทคนิคง่ายๆเดี๋ยวลองมาดูกัน นะเนื่องจากหัวใจเราเนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือ เนาะคลิปนี้อาจจะ พลิกแพลงหน่อยแต่ว่า ให้กางมือขวาออก ลักษณะนี้เนาะกางมือขวา มีผลนะระหว่างซ้ายกับขวาให้ผลตรงข้ามกันให้กางมือขวา ออกอย่างนี้แล้วก็หงายมือขึ้น ลักษณะนี้แค่เพียงท่านี้ ถ้าสังเกตการหายใจก่อนที่จะทำ แล้วก็หลังที่ทำ เราจะหายใจได้ นานขึ้นในระดับหนึ่งแล้ว จากนั้นให้ก้าวเท้าซ้ายออกมานะกางมือขวาหงายมือขึ้นก้าวเท้าซ้ายออกมา แล้วก็เอามือซ้ายกำไว้ที่หน้าอกบิดเข้าหาตัว เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย นี่คือการจัดท่าที่ทำให้เราเนี่ยเติมออกซิเจนได้อย่างรวดเร็วขึ้น แล้วก็หมุนมือขวาเบาๆช้าๆ ถ้าเราสังเกตเนี่ยลองทำสลับข้างก็ได้นะจะได้ผลที่แตกต่างกัน ด้านซ้ายเราจะหายใจได้น้อยลงแต่ถ้าเรากางแขนขวาเนี่ยเราจะหายใจได้มากขึ้น ลึกขึ้น ยาวขึ้น ช่วยให้ปอดเราเนี่ยขยายได้อย่างเต็มที่ขึ้น เพราะว่าเราได้ดึงกล้ามเนื้อที่มันรั้งไว้อยู่ตรงช่วงปอดช่วงของหัวใจเนี่ยให้เปิดขึ้นทำให้เราหายใจได้มากขึ้น แล้วส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยเราหย่อน กล้ามเนื้อหรือว่าเอ็นที่ยึดเนี่ย ทำให้เราหายใจได้ลึกขึ้นยาวขึ้น นายลองใช้ ท่าในการช่วยเรื่องของการหายใจลักษณะนี้เนาะแล้วค่อยๆกลับมาท่าเดิม เทคนิคนี้ถ้าสังเกตก็คือเราจะหายใจได้สะดวกขึ้นลึกขึ้นนานขึ้นบริหารปอดได้ดี ทำวันละ เล็กน้อยแต่กรณีที่พี่สาวนาย ไม่สามารถที่จะยืนได้สะดวกแล้วเนี่ย สำหรับผู้ป่วยเลยอาจารย์หมอก็แนะนำว่าแค่เพียงเวลาเรานอนเนี่ยสมมตินี่คือท่านอน ให้หงายมือขึ้น เนาะสำหรับคนทำงานไม่สะดวกที่จะยืนก็แค่ กางมือขวาออกแล้วก็ไปพาดไว้กับ โต๊ะก็ได้นะคือทำให้อยู่ในช่วงท่าลักษณะนี้ ถ้าสำหรับคนที่นอนอยู่ก็หงายมือขึ้นลักษณะนี้ มันจะทำให้เราหายใจได้ลึกขึ้นกว่าปกติ ลองสังเกตตัวเองดูก็ได้นะระหว่างอยู่ท่าปกติเราหายใจลึกขนาดไหน และเมื่อหงายแขนออก มือขวานะครับ ย้ำว่ามือขวา เนาะลองไปใช้ดู โอเค ขอให้พี่สาวนายหายโดยเร็ววัน ขอให้ทุกคนโชคดีในช่วงโควิดนี้ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย